รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ร่วมกับ TV Thunder และอัมพลฟู้ดเสนอ At Night Variety
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ At Night Variety ในภาคกูรูปะทะตัวเกรียน กับกูรูผู้รอบรู้เรื่องอาหารตัวพ่ออย่างเชฟทอดกูรูด้านขนมหวานผู้คิดค้นคัพเค้กที่พิธีกรคนดังระดับโลกอย่างโอปราห์วินฟรีถึงกับต้องยกให้เป็นที่สุดของคัพเค้กที่ต้องกินก่อนตายโคจรมาปะทะกับตัวเกรียนนักเนียนชิมอย่างหนุ่มจิฟโฟมาติดตามไปพร้อมๆกันว่าวันนี้จะสนุกสนานเฮฮาและอิ่มอร่อยกันขนาดไหนกับ At Night Variety ภาคกูรูปะทะตัวเกรียน
เลยใช่ไหม
ไอพิมพ์ไหนพิมพ์พิมพ์อ่ะ
เฮ้ยไอพิมพ์
พิมพ์ไปไหน
อยู่นี่
แฮ่นะฮะ
โหดูทีโบนดูทีโบนอื้อหืออืม
ผมเกินน้ำลายแล้วอ่ะโอ้ยโอ้ยเชฟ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 โอ้ยเชฟทำไมอันที่อันที่ผมว่าเชฟฮะเชฟเอาอันที่ผมทำไมเนี่ย
เฮ้ย ว่า อ่ะ ถึงแล้วนี่ที่นี่เลย
ที่ไหน ที่นี่
ใช่ก็ตัวเองบอกเองไม่ใช่เหรอว่าอยากกินอาหารทะเล
ใช่อยากกินอาหารทะเลไงเพราะไม่ได้กลับชลบุรีนานแล้วก็เลยแบบว่าไม่มีของทะเลอร่อยๆกิน
อ่ะวันนี้พามากินอาหารทะเลนะครับที่นี่เลยครับ The Mud ยี่สิบหก นะครับ
เฮ้ยแล้วมันจะสดอร่อยเหรอฮะเหมือนที่กินในทะเลเหรอฮะ
เดี๋ยว The Mud แปลว่าอะไร
เดอะมัด
แปลว่าโคลน
โคนครับ
มันสดมันใหม่เหมือนขุดมาจากโคลนที่ทะเลเลย
หูขนาดนั้นเชียว
ใช่
อย่าหลอกกันนะ
ไม่หลอกรออะไรเนี่ย
หลอกกันเล่นหรือเปล่า
ตามมาเลยครับ
ไปข้างในเลยดีกว่าจ้าโอเค เชฟรอผมด้วยเชฟ
อ่ะมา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 
นี่ไปเชฟพนักงานเขายืนอยู่
อ่าถามก่อนครับ
พี่ครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออเนี่ยคือผมเอารถจักรยานมาครับให้ผมจอดที่ไหนครับ
อ๋อพี่จอดได้ตรงนี้เลยครับพี่
ตรงนี้นะ
ตรงนี้เลย
ไม่ได้หรอกกลัวจอดตรงนี้เดี๋ยวหาย
ได้ตรงนี้นะ
เออเราก็ห่วงรถเรา
เดี๋ยว ผมมียามสามคนดูให้พี่
ยามสามคนนะเออค่อยๆจอดไปนะโอเคก่อนนี้ก่อนเราเรามานี่ก่อนพี่อ่ะสนิทกับพี่พีมรู้จักไอ้พีมไหม
ครับผม โอเคครับพี่ ครับพี่ รู้จักกันดีพี่
เอ้ยนี่พีมเนี่ยรู้จักกัน
อ้าวรู้จักกัน
เขาเป็นเจ้าของร้านพีมเนี่ย
ให้พี่สนิทกับเขาด้วย
สนิทเลยสนิทแบบว่าโอ๊ยไปไหนมาด้วยกันเล่นบอลด้วยกันตอนเด็กๆนี่เตะป้าป้าป้าเอ้ยพีมตบหัวเล่นกันด้วยเนี่ยเออไอพีมไหนพีมพีมอ่ะ
ใช่ไหม เฮ้ยไอพิมพ์
พีมไปไหน
อยู่นี่ อยู่นี่
แฮ่เดี๋ยวแล้วนะ
ไอผมผมเองผมพิมพ์
โอ้ตายแล้วพี่พิมสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ับ ผมจำได้ไหมจำได้ไหม
จำได้
เอ้ยไงจำได้อยู่แล้ววันนั้นมากินไม่ได้จ่ายตังค์พี่ออกไปเขาบอกงี้พี่ร้านพี่
อ่ะ
ครับ
นี่เด็ดมาก เรื่องอาหารทะเลเอ่ย
อ่า
เรื่องสเต็กเอ่ย
มีสเต็กด้วย
ครับ
ครับแนะนำความเป็นมาของร้าน The Mud ของเราให้ฟังหน่อยฮะ
มันจะมีโจทย์หนึ่งในของคนทำร้านอาหาร
ครับ
คือว่าเฮ้ยทำไมเราต้องพึ่งเชฟตลอดเวลา
เอ
ถ้าเชฟออกไปจะทำไง
อ เออถ้าเชฟออกไปเนี่ยผมจะสบายไงผมจะเป็นพิธีกรยืนอยู่คนเดียวแล้วมีเชฟทอด ผมล้อเล่นผมล้อเล่นถ้าเชฟไม่อยู่ร้านเนี่ยเราก็จะลำบากนะ
อ๋อครับ ใช่
ฮะ
ก็เลยขึ้นมาผุดด้วยไอเดียว่า
ผุดด้วยไอเดียว่าทำยังไง เราถึงจะมีเชฟเยอะๆ โดยที่ไม่ต้องจ้าง
เออนี่นี่คือโจทย์ของ
อ่า
นี่คือโจทย์เลย
เขาไง
นี่โจทย์ของผมเลย
แล้วพี่ก็เลยตอบโจทย์ด้วยกัน
เอาของสดมาให้ลูกค้าเป็นเชฟด้วยตัวเองครับ
อ๋อคือทำกินกันเองเลยครับ
ใช
เหมือ่นอยู่ที่บ้าน
อ่าอย่างนี้ก็เรียกว่าทำไป
ใช่ ครับ
enjoy กับการ cooking เลยว่างั้น
ใช
อ่ยาก
แล้วนี่คือวันนี้ผมต้องทำกินกันเองด้วยใช่ไหมครับ
<laughs> ก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวให้พี่พีมเนี่ยเป็นคนช่วยด้วยได้ไหม
ได้เลยเดี๋ยวผมดูแลให้เองวันนี้
เมนูแรกที่จะพาผมไปกินทั้งสองคนครับคืออะไรฮะ
เมนูแรกเดี๋ยวผมแนะนำสเต็กก่อนครับ สเต็กเป็นทีเด็ดของร้านเรา
สเต็ก ตอนนี้ฮะเราอยู่หน้าเตาแล้วเชฟครับพี่
ครับผม
ครับผม
พีมฮะ เราลุยกันเลยดีกว่าวันนี้เนื้อที่เราจะใช้นี่มีอะไรบ้างครับพี่พีม
อันนี้เราจะมีเนื้ออยู่ สาม ชนิดนะครับอันนี้จะเป็นทีโบน
ครับ ทีโบน
อันนี้จะเป็นริบอาย
ริบอาย
อันนี้เป็นเซอร์รอยครับ
ครับ
ส่วนอันนี้หมูเราใช้หมูสันคอนะฮะ
อา
เพราะว่ามันจะมีมันแทรก
อ๋อ
ครับผม
มันจะนุ่มมีเนยให้ความหอมนิดนึง
ครับเนยเนยใช้ เนยเค็มใช่ไหมครับ?
เนยเค็มครับผมจะได้มีรสชาติของมันด้วย
เนยเค็ม ได้ฮะ
อันนี้เป็นหมูหมักสูตรพิเศษของเรา
พิเศษด้วยนะฮะ
ครับผม
อืม
เดี๋ยวผมกลืนน้ำลายแล้วอะ
ตัวนี้เป็นเซอร์รอยครับ
โอ
Sirloin
้
ฮะ
โอ้โฮ ดู T-bone ดู T-bone อื้อฮือ
เราปกติคนมาเนี่ยร้านเนี้ยได้ชิ้นใหญ่ขนาดนี้เลยหรือเปล่าฮะ
ฮะ ชิ้นใหญ่อย่างนี้ทุกชิ้นครับผม
ครับผม
เนื้อเนี่ย เรารู้ได้ไงว่า
ครับ
มันได้เวลากลับแล้ว
เออเออแน่ดิเชฟรู้ได้ไงครับ
อา เห็น T-bone เปล่า มันจะมีเลือดซึมขึ้นมานิดหนึ่ง
เห็นครับ
พอเลือดเริ่มซึมข้างบนเนี่ย
อ๋อ
ก็อา
คือ
ใกล้จะกลับได้แล้ว
อ๋ออย่างนี้นี่เอง เนื้อเนี่ยคุณแม่ชอบส่วนไหน
Sirloin ครับ
ทำไมอ่ะ
Sirloin ชิ้นมันหนาแล้วมีมันอยู่นิดหนึ่ง
อืมคือคุณแม่ไม่ชอบมันมาก
อืม ใช่ ไม่ชอบมันมากครับ
ครับผมแต่ทำไมอย่างอื่นชอบมันล่ะครับ
อันนั้นมัน มันคนละอย่างครับ
อย่างเช่นพวกแบบน้ำซุปอะไรเงี้ยใส่มันนิดๆอะไรเงี้ย
อืม อย่างเช่น เอ่อ ขนมมัน
อ่าขนมมันพี่พิมชอบส่วนไหนของเนื้อฮะ
อา
ผมชอบเซอร์รอยครับ
เหตุผลเดียวกันหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่ายอดนิยมเลยฮะส่วนไหนฮะที่ร้านนี้แบบลูกค้ามาถึงสั่งเยอะ
ร้านนี้ยอดนิยมจริงๆจะเป็นทีโบนฮะ
T-bone
โอ
เพราะ
้
ดูขนาดสิ
ว่าใช่ขนาดมันจะใหญ่มาก
ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปย่างที่เตาถ่าน
อา
เพราะว่ามันจะได้มีกลิ่นของถ่านขึ้นมา
อ๋อ
อา
อ๋อ
เพราะว่า
จะเป็นเคล็ดลับของเรา
หน้าร้านเขาบอกว่าอะไรนะ
ครับ
Hot Fire แล้วก็ Charcoal เขา
ครับ
charcoal grill ใช่ ตัวนี้เพราะว่าจะได้มีกลิ่นถ่าน
อี
ผมเห็นพี่เขาทำอย่างเงี้ยคือทำอะไรพี่
พอทำให้ไฟมันลุกขึ้นมาครับ มันจะมีเกรียมๆนิดๆอ่าของของการที่ไหม้ของมันเล็กๆฮะ
อ๋อ ครับ
แต่อย่าให้มันไหม้มาก
พี่พิมพ์ครับอย่างพวกเนื้อในร้านพี่พิมพ์ครับเอามาจากที่ไหนครับรับมาจากที่ไหน
ครับผม ครับผม อ่าอันนี้จะเป็นฟาร์มโคขุนของไทยครับ
อ๋
อ
อ่าเป็นฟาร์มของอิ
อ
าโลโกโลโก
สลาม ตัวนี้จะเป็นฮาลาลด้วย
อ๋อ
ครับผม แล้วเราจะมีอ่าซอสเกรวี่ราดด้วย
มีเกรวีด้วย
อันนี้เป็นสูตรพิเศษของทางร้านครับ
ร้านเรา เรียบร้อยในเมนูสเต็กเห็นบอกว่าที่เราพูดคุยกัน
ครับผม
ครับ
นั่นก็คือ
ซีฟูด
ซีฟู้ด
ครับผม
เดี๋ยวช่วงหน้าที่มาแนะนำซีฟู้ดให้ผมได้ไหมฮะ
เดี๋ยวผม ได้เดี๋ยวผมพาไปทานซีฟู้ดด้วยกัน
ได้ครับเดี๋ยวช่วงนี้ครับพักชมสัญญาณจากกู้กับพบกันช่วงหน้ากับ
ได้ครับ
At Night Variety ครับ
ครับผม
ครับซีฟู้ดแล้วครับมีไหม
ซีฟู้ดอันนี้เป็นหนวดปลาหมึกของหมึกยักษ์ทะเลลึก
เฮ้ย
น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย Vios All Time Friend
มารอทำไมล่ะนั่งโต๊ะก็ต้องลุยแล้วเชฟเชฟช้าเชฟกินดิเออ
นี่นี่นี่ อันนี้
เนื้อนุ่มๆนะพี่นะ ชอบน้ำราดชอบน้ำราดเด็ดอยู่เด็ดอยู่
เลิศมากดูเกรวี่ดิ
พริกไทยดำนี่แบบ
ก็หึม
กระหึ่มมาก
ขึ้นจมูกเลยครับยังกินวาซาบิ
คือ เหมือนใส่ทั้งโรงงานอ่ะ
ไม่ถึงครับครึ่งเดียวเท่านั้น
เราไม่ถึงครึ่งเดียวฮะ
อ่า
อืม
ขอลองกินน้ำจิ้มแจ่วหน่อย
ครับ
คือ
คือเนื้อ
ร้านนี้คือน้ำจิ้มทำเองหมดเลย
ทำเองหมดครับ คือเนื้อจะดีตรงอย่างทานได้กับน้ำจิ้มแจ่วก็ได้หรือว่าจะทานกับซีฟู้ดก็ได้
อืม เฮ้ยผม
อืม
ตัวนี้
โอ้ หมูเนื้อครบแล้วเชฟ
ครับ
ซีฟู้ดแล้วครับมีไหม
ซีฟู้ดแน่นอนครับร้านซีฟู้ดเป็นหลักก็ต้องมีซีฟู้ดนะครับ
แน่นอนครับเอาซีฟู้ดเห็นพี่ตบมือบอกมาโอ้ยเจ้าพระคุณรุนช่างนั่งก่อนเลยครับผมโอ้ยอุ้ยสาวงามน่ารัก
เอาเลยเอาเลยเอาเลยใจเย็นใจเย็น
เออนี่ถืออะไรมาครับของทะเลใช่ไหมซีฟู้ดกุ้งหอยปูปลาเนี่ยอยู่ในทะเลแต่สำหรับเธอคนดีต้องอยู่ในใจแอะแอะ
แต่
เชฟเขินเชฟผมเขินพี่เด็กเสิร์ฟร้านนี้น่ารักมาก
ไม่ใช่เด็กเสิร์ฟครับคนนี้
เขาเขาคือใครอ่ะ
คนนี้เป็นรุ่นน้องครับผม
อ้าวเราก็มาทำอะไรที่ร้านนี้อ่ะ
ก็นี่ให้น้องแนะนำตัวหน่อย
ให้เขาแนะนำตัวนิดนึงให้คำตัวนิดนึง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
ชื่อขนมเบื้องค่ะ
โอ้ยขนมเบื้องด้วยเชฟ
นี่ขนมอะไร
ถังแตกถังแตก คุณขนมเบื้องมาทำอะไรที่นี่ครับ
รุ่นพี่ชวนมาจอยที่
ฮะ
อ่
ร้านค่ะ
อ๋
า
ก็คือ
ครับ
อ
ปกติทำร้านส้มตำอยู่แล้ว อยากเปิดธุรกิจใหม่ๆ
อ่า
ครับ
ก็เป็นทางเลือกของที่นี่ด้วยค่ะ
โอ้ยสนใจมาร่วมหุ้นกับผมไหมฮะหุ้นใส่หัวจวนหุ้นส่วนหัวใจเปี้ยวโอ้ยแอะแอะ
เห็นเป็นโอกาสที่ดีของร้านเราที่จะมีแบบ
ครับ
หลากหลายทางเลือกอาหาร
ครับผม
ครับเราก็มีเกือบครบทุกอย่างแล้วทีนี้เอ้ยเราต้องขาดความเป็นไทยขาดความแซ่บ
โอ้โห
ก็
อ่าเราก็คุยกันพอดีใช่น้องเขาก็เลยเข้ามาจอยธุรกิจกับเรา
เป็นส่วนเติมเต็ม อ่า
โอ้โหโอเคครับผมขอบคุณคุณหนุ่มเบื้องมากนะฮะ
อ่า ขอบคุณนะครับขอบคุณคร
สวัสดีครับขอบคุณมากคัรับแม่
บ
ดีใจเลย อยากจริงๆอยากอยู่นานๆฮะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโฟกัสโฟกัสเรามากินอาหารทะเล
อ๋อโฟกัสเรื่องทะเล
เอ
เออมาลุยเลย
อ
ลุยเลยครับผม
นะครับนี่อันนี้คือหมึก
อันนี้หมึกญี่ปุ่นครับไม่ใช่หมึกกล้วยฮะใช่
หมึกญี่ปุ่นเอออันนี้หอยแมงภู่อะไรครับ
อ่า หอยเมืองผู้นิวซีแลนด์ครับอันนี้เป็นหนวดปลาหมึกของหมึกยักษ์ทะเลลึก
เฮ้ย
ส่วนใหญ่จะมีความยาวพอสมควรเลยทีเดียว
ครับหนวดยาวเลยเนี่ย
นี่อันนี้ถือว่าเล็กนะไม่ได้โม้เลยนะ
โอ้นี่ถือว่าเล็กนะโอ้โหนี่เขาคุยแล้วนะเขาคุยร้านเขาแล้วเนี่ยเออตอนนี้ผมเนื้อปูผมแกะเสร็จแล้วฮะเชฟ
เป็นไง
ใส่เลยฮะ
จัดปะหวานไหม
อือหือ
เหมือนอยู่ที่บ้าน
บอกเลยว่าเด็ดเขาบอกว่าน้ำจิ้มเขาอร่อยขออนุญาตลองน้ำจิ้มก่อนนะฮะนี่
อู้
นี่จุ่มน้ำจิ้มจิ้มจุ่มแล้วเรียบร้อยลุย หืม หอยหวานมากคืออาหารทะเลเนี่ยมันดูง่ายๆ
ครับ
ถ้ามันหวานคือมันสด
ครับ
อืม
ของพี่นี่รับมาจากที่ไหนยังไงฮะ
ก็พอดีเพื่อนผมเป็นแพอยู่ที่อ่าสมุทรสงครามอยู่แล้ว
ครับ
อ๋อครับ
มหาชัยแล้วเขาส่งตามโรงแรมตามอะไรต่างๆเงี้ยฮะพอดีเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่อัสสัมชัญ
ครับ
ก็เลยให้เขามาส่งให้เราด้วย ครับผม
อืม
อาหารของเราก็ไปเกรดเดียวกับอาหารของโรงแรมแต่ราคาคนละเรื่อง
อ่า ราคาย่อมเยา
ใช
อืม่โหเชฟนี่หอยเชลล์นี่ผมใส่เนยนะ
จ๋า อืมเข้าใจทำนะเข้าใจทำ
ร้านพี่พิมพ์นี่ มี
ครับ
ร้านพี่พิมพ์ก็มีเนยให้ด้วยนะทุกโต๊ะเลยนะเออ
เนยครับ เนยจริงด้วย
โอ้ยดูดิ
เห็นไหมควันแบบฟุ้งฟริ้งเลยอ่ะ
ฟุ้งฟิ้ง
อ่า
หนวดหมึก หนวดหมึก
ที่พี่บอกมาจากน้ำลึก
ใช่นะฮะนี่อันนี้ให้เชฟชิ้นเล็ก
ใช่ครับ
ผมชิ้นใหญ่หน่อยผมชอบ
นี่ชิ้นใหญ่เอานี้เลย
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเชฟใจเย็น
มามามาป้อนป้อน
ใจเย็นเดี๋ยวเฮ้ยเชฟ
จิ้มจิ้มน้ำจิ้มอ่า
<laughs> โอ้พี่ทอสใจเย็นเนี่ยเฮ้ย
มา
โอ้ทำอะไรวู่วามจังอะ
รายการนี้เขาต้องป้อนกัน
ฮะ วู่วามอะเราอะ
มา
เน้นเรียว
อือหือื
อ ม เป็นไง อร่อย เขาพาน้องมากิน พาน้องมากิน ฟินไหม
อืม
อ่ะ
อืมอร่อย อร่อยเลยอะ
เห็นแล้วเปรี้ยวปากอยากกินซีฟู้ดขึ้นมาเลยล่ะครับ ใครอยากทานอาหารทะเลแบบนี้ ปลาหมึกกุ้งหอยครบทีเดียว มากันเลยครับที่ร้าน The Mud 26 ตั้งอยู่ที่ซอยลาดพร้าว ยี่สิบหก เปิดทุกวันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาครับ
ก็บอกเลยว่า ต้องขอบคุณพี่ทอดนะ
ครับ
แล้วก็พี่พีมนะ
ครับผม
ที่นำความอร่อยมาให้พวกเรา
ยินดีครับ
เอางี้เดี๋ยวช่วงหน้าน้องตอบแทนพี่ทอดแต่ตอนนี้ขอบคุณพี่พิมพ์ก่อน
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับพี่พิมพ์ฮะ
ยินดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ช่วงหน้าพี่ทอด ผมน้องรักเนี่ย
ครับ
ผมพาพี่ทอดไปกินของอร่อยอร่อยเป็นขนมหวาน
โอ
แล้วเป็นขนม้หวานที่ homemade ด้วย
เฮ้ย จริงดิ
สนใจไหม
สนใจดิ ไม่เคยพลาดอยู่แล้ว
ชอบกาแฟด้วยใช่ไหม
ใช่
ได้แน่นอนช่วงหน้าเจอกัน at Night Variety ครับ
Bavarian Thai Tea Cake
เชอร์รี่โอริโอชีส
ว้าว
ลูกชิ้นเนื้อวัวแท้โกเด้ง ผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอม
ร้านขนมเค้กโฮมเมดที่ว่านี้มีชื่อร้านว่า a cup a cake เป็นคาเฟ่น่ารักน่ารักที่เสิร์ฟขนมเค้กนานาชนิด ทานคู่กับเครื่องดื่มเย็นๆยามบ่าย เพื่อดับกระหายคลายร้อน พร้อมกับฟังเพลงสบายๆคลอแม่ ช่างทำให้รสชาติของเค้กอร่อยยิ่งขึ้นไปอีกว่าไหมล่ะครับ แต่จะอร่อยขนาดไหนนั้น ต้องติดตามชมกันต่อเลยครับ
โอ้เชฟของกินเต็มไปหมดเลยนะครับมีแครอทเค้กแอปเปิล crumble red โอ้โหเต็มไปหมดเลยเชฟกินอะไรดีอะเชฟ
กินอะไรดีหรอเลือกถูกหรอปะ
เออ ไม่ถูกอะดิของมันเยอะ
หลับตา
หลับตาโอเคหลับตา
หลับตาหลับตานะ อืม
เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวตบทำไมเนี่ยตบซะชาทั้งหน้าแล้วเนี่ย
ชายังอ่ะ
ชาแล้ว
ชาแล้วก็เลือกอันนี้เลย Bavarian Thai Tea Cake
โอ้โหอ๋อทีชาโอ้
เค้กชาไทย
โอ้อยากชาด้วยคนไหม
อย่าเลยอย่าเลยอย่า
เอางี้อ่ะเอาอันนี้ก็ได้ Bavarian Thai tea cake
อันนี้ เนาะ อ่ะ
อ่ะเชฟให้เลือกอย่างหนึ่ง
ของ ทอดนะ
เชฟหลับตาเชฟหลับตา
ไม่ต้องไม่ต้องหลับไม่ต้องหลับมันมันมีชาตัวเดียวอ่ะ
กลัวกลัวกลัว อะไรต่ออะไรต่อเอาผลไม้
อ่าทอดเอาอันนี้ดีกว่า
ผลไม้ผลไม้อันนี้คือเชอร์รี่โอริโอชีสงั้นเดี๋ยวเครื่องดื่มเนี่ยผมจะเลือกให้พี่ทอยเป็นพิเศษเลย
อันนี้ เชอร์รี่โอริโอชีส
Caramel Coffee Lover อ่าโอเคเดี๋ยวผมไปรอโต๊ะนะบ๊ายบายไป
ไป
ไปเร็วไปเร็ว
เดี๋ยวเรามารอดูครับว่า Bavarian Thai Tea Cake กับเชอร์รี่โอริโอชีสที่สองหนุ่มสั่งไปนั้น รสชาติจะออกมาเป็นอย่างไร จะถูกปากเชฟทอดและหนุ่มจิฟโฟ่หรือไม่ เดี๋ยวได้รู้กันครับ
อยู่ตรงหน้าตรงนี้ตรงนี้เราจะรออยู่กันทำไมล่ะครับพี่น้องเราก็ต้องมาลุยกันสิครับผมอย่ารอช้าแอะแอะกินกันเลยอันนี้เป็นชาไทยนะฮะ
ครับ
บูเชฟตัวตัวเนื้อนี่นุ่มมาก
มันเป็น Bavarian เนี่ยครับ
อ่า Bavarian คืออะไรครับเป็นมูส
เป็นมูส ครับเป็นมูสชนิดหนึ่งนะครับใช
ตระกูลหนึ่งของมูสนะฮะ
่
ฮะ
อืม
ข้างบนเนี่ยเป็น กลิ่นชาไทยออกมาตัวนี่ข้างในมีไส้ด้วยเดี๋ยวมึงนะ คือจะบอกว่าตัวนี้มันมีความนุ่มหายวับไปกับลิ้นเลย
เข้มข้นนะครับ
เข้มข้นมากไปด้วยชานะฮะ
ใช่เพราะว่าเนื้อเค้กของเขาเนี่ยชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำชาด้วยนะครับตัว
อืม
Bavarian เป็นมูสชนิดหนึ่งที่เอาไปทำเป็นคัสตาร์ดก่อนแล้วค่อยเอามาโฟลหรือว่าเขาเรียกว่าตะล่อมนะครับกับวิปครีม
ฮะ อืม
ตัววิปครีมข้างบนนี้ก็นุ่มมากนะครับน่าจะเป็นครีมสดนะครับ
ฮะ คือตอนแรกถ้ามองนะหวานจี๊ดจ๊าดแสบคอแน่ๆแต่อันนี้คือแบบกำลังดี
อือหือ กลมกล่อมละมุนลิ้น
เหมือนเหมือนเราได้กินเอ่อเหมือนเราได้ดื่มชาไทย
อ่าพอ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 
ฮะ
กินนี่มั่ง
อันนี้เป็นมาเป็นลูกๆเลยนะเชฟ
เวลากินนะครับต้องกินพร้อมกันทั้งหมดนะครับ
ครับ
มีฐานที่เป็นโอริโอมีชีสแล้วก็มีเอ่อเชอร์รี่นะครับ
ครับ อื ม นะฮะ ฐานนี้คือหน้าจากการดูนะมันคงจะเป็นมาริโอบด
เป็นโอริโอบดนะครับเวลาเขาบดเนี่ยเราจะไม่เห็นสีขาวเลยเพราะว่าเขาเอาเอาครีมออก
ฮะ ครับเอาครีมออก
นี่อันนี้สั่งกาแฟให้ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวจะขอชิมก่อน
ใช่ กินยังไม่ได้
ทำไม
นี่ต้องใส่กาแฟก่อนนะฮะเขาบอกให้ราดไปในนี้
อ๋อ อ่า ต้องราดไปในนี้
นะฮะ
จะล้นไหมเนี่ย
อ่าเชฟคนก่อน
อืมนี่นี่นี่
อืม ลองดูฮะ
อืม ว้าว
ว้าวเลยนะ
เข้มข้นมากโดนโดนอันนี้โดนมาก
โดนไหมเข้มข้นนะโดนนะ เออ
ปกติเนี่ยเวลากินกินกาแฟเย็นที่เป็นรสคาราเมลอย่างเงี้ยนะครับเวลาเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนี่ยน้ำแข็งมันจะเริ่มละลาย
ครับ
แล้วเราก็จะไม่ค่อยได้รสชาติของกาแฟอีกเลยแต่อันเนี้ยคือเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้ว
ครับผม อ่าฮะ
แต่เรามาเติมช็อตกาแฟเองอะ
ครับ
รสชาติกาแฟยังอยู่เต็มๆ
อ
อืมื
ม
ไอเดียดีครับไอเดียดีเด็ดเด็ด
เด็ดเลยนะ ไอเดียดีนะ อ่ะ
อืม
ชิมกันไปแล้ว ทีนี้ถึงเวลาแล้วครับเชฟทอด
ถึงเวลาอะไรครับ
เชฟทอดต้องให้คะแนนครับ
โอ้ย
เอ อ
ยากจัง
ให้คะแนนอย่าให้ผมผิดหวังนะครับเชฟ ร้านนี้นะฮะ a cup a cake นะครับ ได้ไปกี่คัพเค้กครับเชฟ
ครับ a cup a cake นะครับเอาไปเลยครับสามคัพเค้กครับ
สามคัพเค้กครับ โอ้ย ผมชอบตัวนี้ แต่ผมชอบตัวนี้มากกว่า
ทอชอบตัวนี้รสชาติเนี่ยดีนะครับเอ่อตัวนี้เนี่ยทอดว่าฐานฐานเขา หนาไปนิดนึง
อ๋อ ฐานมันหนาไปนิดนึง
อืมอยาก
คุณผู้ชมครับ อยากกินแบบนี้ฮะ เชฟทอดนะครับมาได้ที่ไหนครับร้านนี้
ครับผม มาได้ที่นี่เลยครับร้าน a cup a cake นะครับอยู่ที่ซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดถนนนาคนิวาสนะครับระหว่างซอยห้าและซอยเจ็ดครับ
ครับ โอเค มากันได้เลยนะฮะ อยู่ร้านติดถนนเลยนะ
ครับผม
นะครับ มันจะเป็นร้านกระจกนะครับ ผ่านมาก็มาแวะเวียนกันนะครับ
ครับ
ผมสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับ มีร้านอร่อยอร่อย ความอร่อยอยากจะแนะนำเราสองคนนะครับ มาได้เลยครับที่แฟนเพจ facebook dot com slash at night variety นะฮะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กันด้วย และที่สำคัญครับ ใครพลาดชมรายการของเราไปนะฮะ สามารถชมรีรันครับ ได้ทาง youtube dot com slash ที วี Thunder Official นะครับ เข้ามา subscribe กันด้วยด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ครับ เราสองคนนะฮะ เชฟทอดและผมจิฟโฟ่ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ พบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์ ห้าทุ่มทางช่อง ห้า กับ At Night Variety แต่ก่อนจากกันไปเชฟ
ครับผม
ผมมีเพลงเพลงหนึ่งฮะ
ทำไมอ่ะ
เหมาะกับเชฟมาก
เพลงอะไร อะไร
คือเชฟเพิ่งผ่านพ้น ช่วงผ่านพ้นมาสงกรานต์เนี่ย ได้ข่าวว่าเชฟเนี่ยอกหักด้วยใช่ไหม
เอาหักรักคุด
เออ ตุ๊ดเมินด้วยนะฮะผมเลยอยากจะมอบเพลงนี้ให้ฮะ
<laughs> เพลงอะไรครับ
นั่นก็คือเพลงที่มีชื่อว่าเสียเธอวันสงกรานต์ครับ ของน้องหลิน
โอ้ยโดน
ของน้องหลินนี่เขาร้องแบบโอ้โหเสียงลูกคอ สิบเอ็ด ชั้นเลยนะ
พอพอพอเดี๋ยวร้องไห้
ต้องไปฟังนะฮะ น้องหลินจากโปรเจกต์แจ้งเกิดครับ เสียเธอวันสงกรานต์ เศร้า
พอแล้วไปแล้วสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
เศร้าเศร้า
พบเธอวันปีใหม่ไทย เอาใจใส่ขันมาล้างน้ำตา ความรักที่เธอสาดมา อันนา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  เธอทำให้ตาของฉันสดใส สงกรานต์ผ่านไปไม่นานที่ทรมานก็เริ่มสุขใจความรักที่เธอฝากไว้อันไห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 นน้ำตาก็กลายมาเป็นน้ำตาล แต่หนึ่งปีผ่านไวมันก็ หวานในอกอยู่ได้ไม่นานหัวใจที่เคยใส่ขัน เธอเอาไปสาดใครคนนั้นสงกรานต์ของฉันเลยกลายเป็นวันโศกา ฉันเสียเธอฉันเสียใจตอนรับปีใหม่ด้วยสงกรานต์น้ำตาฉันเสียเธอฉันเสียเธอถูกสาดน้ำตาในวันสงกรานต์ฉันเสียเธอฉันเสียเธอถูกสาดน้ำตาในวันสงกรานต์